ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจัดเทียร์ฮีโร่ EP ที่4
ทำไมพี่ต๋องไม่ตอบตามผมอ่ะ
แล้วเขาจะลอกมึงทำไมแล้ว
ก็เห็นลอกตลอดเลย
ตอบไม่เป็นตัวเองดิ
เอาเอ้ยพี่หนักพี่ต๋องนำใจรักกับแอดวีทุกคน
นะไม่รู้ไม่ลอกใคร
ถ้าอยากให้ใจเราแพ้เฮ้ยอันนี้ใจเราไม่ได้ยินนะถ้าอยากให้ใจเราแพ้ถามใจเราก่อนว่าใจเราเรื่องอะไร
อ๋อ ไอ้นะครับ
โหไม่พอ
ตัวสุดท้ายนะครับอันนี้
ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดอะเป็ดด้วยนะครับไอ้บ้าเอ๋ย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจัดเทียร์ฮีโร่ EP ที่4กติกาเดี๋ยวผมอธิบายแบบคร่าวๆนะครับเราจะมี tier นะครับก็คือ S นี่สูงสุดนะครับ A รองลงมา B นะครับแล้วก็เป็น F เลยครับมี4 tier นะพี่ต๋อง tier นะ
อะไรบ้างทวน
อะไรสูงสุด ดูพี่ต๋องนะ
เอาไม่มีให้ลองนี่งงเลย
ให้เราจัด tier ตามใจตัวเองถ้าใครแบบว่าไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยก็จะไม่ได้คะแนนใครได้คะแนนน้อยสุดก็จะถูกทำโทษนะครับวันนี้เราก็อยู่กับแก๊งสตรีมเมอร์ครับแนะนำหน่อยครับ
ใจเรา
ตองอินเตอร์ครับ
แกมาฟินครับ
ชิคเก้นวี นนท์ครับผม
และผมเดอะเป็ดนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยครับและวันนี้ครับเรามากับธีมที่มีชื่อว่าตัวเอ็กกี นิ้วไหนนิ้วไหน เริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากตัวแรกคือแรด
และนี่แอคเหรอ
แอคไหม
ตัวแอคมากถ้ากดต่อหน้าผมนี่คือแบบคูณ10
คูณ10เลยมา3 2 1
F
B
เท่าไหร่ครับให้อะไร B ครับ
F
F
ผม B กูให้ S ไง
S เลยเหรอ
S
ไม่เดี๋ยวกูงงว่า S นี่คือกระโปรงสุดเหรอ
สูงสุดเนี่ย
อ๋อเก่งสุด
แบบนี้เขาบอกว่า F 2เสียง B 3เสียง B เป็นฝ่ายชนะไปครับ B ก็ได้คะแนน แล้วพวกคุณก็ไม่ได้คะแนนข้อแรกผ่านไปแล้วนะครับก็มีเดอะเป็ดได้1คะแนนครับ PJY ได้1คะแนนแล้วก็เป็นใครวะพี่ต๋องได้1คะแนน
แต่เมื่อกี้พี่ต๋องพูดช้านะครับ
ไม่ผมพูดเร็วแล้ว
เมื่อกี้พูดเร็ว
บอกให้นะจริงๆไอ้ต๋องไม่ได้ตอบบีหรอก มึงอะพูดบีแล้วมันสะดุ้งบีอย่างนี้เว้ย
เมื่อกี้ผมไม่รู้นะเมื่อกี้ทุกคนพูดพี่ต๋อง B F
B
คนอื่นพูดแล้วพี่ต๋อง B แล้วกูก็ทำไมเขาพูดพี่ต๋องวะกูก็
ไม่มันอยู่ที่ว่าใจร้าวกับเดอะเป็ดอะเสียงใครดังกว่า
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวกูลองทดสอบโอเค
ต้องพูดเลยนะพี่ต้องพูดเลยนะมาครับตัวต่อไปครับซาต้าครับซาต้าที่ผมชอบเล่น3 2 1
X X B พี่ต๋องผมตอบ X
X อะไร X อะไร
ทำไมพี่ต๋องไม่ตอบตามผมอ่ะ
แล้วเขาจะลอกมึงทำไมแล้ว
ก็เห็นลอกตลอดเลย
สรุปมันอะไรวะ
สรุปคือ A เยอะกว่า A 3เสียง
เกมเฮียเล่นโคตรง่ายมันก็ตอบตามมันเหมือน
นะครับข้อต่อไปนะครับข้อที่3ครับตัวนี้เลย X สุดๆหยาน
กูได้ละก็ได้ละ
3 2 1 S
S S S
S
ไม่ต้องนับ
เดี๋ยวมีใครไม่เหมือนเพื่อนป่ะ
เหมือนครับเหมือน
ไม่มี
ไม่มีใคร
โดนมันตบทุกวันไหนเนี่ย
ได้ทุกคนนะครับได้1คะแนนนะผม S หมดนะครับ
ทำไมกูเล่นไม่เห็นเก่งสัตว์
อ่ะต่อไปครับฟอเรนติโน
ก็ดีนะแต่ยังไม่สุด
อยู่ที่คนเล่นเลยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
ก็ดีแต่ยังไม่สุดนะ
3 2 1 A
Z
A
เหี้ย
เฮ้ยมึงจริง
ไม่มี
ตัวนี้อันนี้มันไส้กับตัวยอมเลยเหรอ
เท้าเหล็กป้า
เท้าเหล็ก
งั้นก็ไม่ได้คะแนนนะครับ
ให้เก่งเกิน
เอ้ยงั้นทุกคนได้
ว่าไอ้เพชรตอบแหวกต้องคำโทษหรือเปล่า
เอ้ยต้องโดนแล้วว่าต้องโดน
ตีแล้ว
การทำโทษเดี๋ยวเราจะเอาแก้วนี้ทุบหัวนะครับ
ไอ้เหี้ยเพชรไปแล้ว
ทุกคนดูเริ่มเล่นเป็นแล้วนะเริ่มแบบเริ่มตอบตามนะตอบมาครับ
พี่ต๋องลอกอ่ะ
เฮ้ยต่องมึงตอบให้เป็นตัวเองดิ
เฮ้ยผมว่านะพี่ต๋องนี่ต้องให้เขียนคนเดียวพี่ต๋องต้องให้เขียน
กูรู้ละคำถามข้อต่อไปตัวอะไรคิวก่อน
เดี๋ยวไม่มีอยู่ในนี้
อ่ะเขียนไว้นะตัวต่อไปคือเอรันดอร์นะพี่เอรันดอร์นะพี่เขียนไว้อ่ะพี่เขียนก็เลยเอรันดอร์
โอ้พี่เขาเห็นหมดแล้วพี่
พี่ไปยืนเขียน
ไปยืนเขียน
เราให้เดินมาชู
แล้วแล้วก็ว่ามา
มาชูทีหลัง
อย่าให้ใครเห็น
เข้ามาเข้ามานะ
ความหมาย
เข้ามานะ
แบบเอาทำเสื้อ
ไม่พี่ต้องเขียนคำว่าเอรันดอร์พี่เขียน S A B F อะไร
เดี๋ยวมึงเขียนเอรันดอร์
เอรันดอร์ตัวเอมาแล้วเนี่ยเอรัน
อันนี้ไม่ได้นัดมุกนะอันนี้แม่งเขียนเอง
อัจฉริยะไอ้เหี้ย
ของจริงเงี้ย
หน้าเมื่อกี้พี่ต๋องไม่ต้องเขียนเขาเอรันดอร์พี่ต๋องมัน
ไล่อยู่กำลังไล่อยู่เขียนไม่ถูก
เขียนแล้ว
เขียนเอรันดอร์หรือเขียน
เขียน
ที่พี่
เนี่ยให้เขาดูว่ามีอะไรบ้าง
A B F
S A B F
อย่าให้ใครเห็น
แล้ว3 4พี่โชว์
อย่าให้ใครเห็น
ใครเห็นนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เอรันดอร์นะครับ
เกือบเห็นแล้วนะกูมองอ่ะ
มีเทียร์ในใจยังทุกคน
มี
3 2 1
B A
B
B
เฮ้ย A ชนะครับผมเว้ย
มึงลอกพี่ต๋องมึงลอกพี่ต๋องไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ต๋องนำใจรักกับแอดวีทุกคน
บ้าให้รู้ไม่ต้องไปลอกใคร
ข้อต่อไปครับตัวนี้ตัวรักของแอดวีเลยนาคอสหลักไหมเล่นบ่อยเล่นบ่อย
ไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
3 2 1 B
A
A
A
เอ
เอาเฮียกู B คนเดียวเหรอเอาเฮียกูไม่ได้คะแนนเนี่ย
ไม่ไอเพชรไม่ได้นะที่แม่งตอบ S กันตัน
เพชรก็ไม่ได้
F เหรอเอามึงด้วยเหรอ
อันนี้ต้องโดนแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนทำไมมึงถึงเป็น F
เดี๋ยวนี้ไอ้ที่นี่มาเวฉีกเยอะนี่ฉีกเยอะ
เฮ้ย
2คะแนนแม่งนำอ่ะ
เฮ้ยพี่ต๋อง5คะแนนแล้วว่ะเฮ้ยพี่ต๋องได้เยอะเนี่ยทำเป็นเล่น
แล้วทำไมทีคลิปกูพี่ต๋องไม่ตอบเหี้ยเลย
อันนั้น
มันยากไป
อันนั้นวัดความรู้
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
ต่อมาตัวที่ carry และคนขาตายเกลียดมากๆอ้อยมาครับพี่ตอบไปเกลียดกันเลยคนนี้ไม่ได้คนนี้เป็นพิเศษพร้อมนะ3 2 1 S
S
เทพเจ้า
S เจอที่ไร
S S B มึงฉี่คนเดียวนะ
ก็กูขาตายไงกูสู้ไม่ได้
แล้ว
กูก็เลยเกลียด
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่เขาเก่งไง
แต่มันเทียร์ในใจกูไงมันเรื่องของกู
ไม่สนใจ
ไม่สนใจด้วยไอ้เหี้ยโยนเกม5อานนท์5แต้มพี่จะไว้5แต้มเป็ด6แต้มมัฟ5แต้มพี่วี4แต้มใจร้าว3แต้มแล้วก็พี่ต๋อง6แต้มครับผม
ตอนนี้คนนำเป็นครับ
เป็นพี่ต๋องกับเดอะเป็ดครับผม
ทำไมกูน้อยวะไอ้เหี้ย
เหลืออีก3ข้อ
ลูกฉีก
เหลือ3ข้อตัวต่อไปครับตัว X สาย carry ครับเอลสุครับผมเอลสุนะมี tier ในใจอ่ะพี่ป๋องไปเขียนก็เลยคนนี้ชอบลอกชาวบ้าน3 2 1 A
S
เหมือนมีคนแปลกๆ
อะไร
A ครับ A 5เสียง A 6เสียงแล้วพี่ต๋อง ทำไมพี่ต๋องถึงให้ S ล่ะ
คุยช่วงนี้มันโหดเกินอ่ะ
โหดเกิน
เล็งเข้าหัวเข้าหัว
แล้วแวนอ่ะแวนไม่โหดเหรอ
แวนก็โหด
แล้วถ้าแหวนกับคิวกว่าใครเก่งกว่ากัน
โอ้โหแวนอะครับ
ไม่ถึงก่อนเอาตัวลูกรักไม่เอาคิวก่อน
ไม่ใช่สุดต้องให้เครดิต
2ข้อสุดท้ายรอเรียว3 2 1 A
S
S
ผมให้ S
A 1เสียง
S ครับผม S S
A
มันต้อง S ครับ
S เชีย
คือถ้ามึงเป็นเมดมึงจะเข้าใจว่าถ้ามึงเผลอเจอหน้ามันบินใส่หน้ามึงแล้ว
คนตัดต่อคัดก่อนนะ
ครับ
ถ้าอยากให้ใจเราแพ้เฮ้ยอันนี้ใจเราไม่ได้ยินนะถ้าอยากให้ใจเราแพ้ถามใจเราก่อนว่าใจเราเรื่องอะไร
อ๋อและตัวสุดท้ายนะครับ
โหไม่พอ
ตัวสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นตัวลูกรักแอดวีเลยมูลา
มูลา
พี่ต้องให้ตามใจตัวเองนะ
ตามใจ
ตามใจตัวเองนะซื่อสัตย์กับตัวเองนะ
เก่ง
มูลาครับตัวสุดท้ายครับ3 2 1 A ครับ B เรียบร้อยครับผม
ไม่ทำไมกูยังแพ้อยู่
เอ้าก็ต้องแพ้ดิ
ก็แพ้ครับสรุปคะแนนนะครับนนทการครับได้ไป7คะแนน PJY ได้ไป7คะแนนมาฟินได้ไป7คะแนนพี่วี7คะแนนพี่ต๋อง7คะแนนเดอะเป็ดได้ไป8คะแนนใจร้าว6คะแนน
กูไม่ได้พลิกมาได้
จะพลิกเกียร์อะไรมึงตอบ
อย่างมึงตาม
กูสาแบบกลายเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะ
ที่2เป็นใครวะ
มึงเป็นคน
นั่นแหละ
มึงคนใจมันก็หนึ่งอยู่ได้เหี้ย
2 2
โอ้โหมีแต่ที่สุดท้าย
2แล้วก็ที่สุดท้ายเป็นใจร้าวนะครับผมที่1ครับเป็นเดอะเป็ดนะครับผมเอง
กติกาของเราก็
เมื่อกี้มันมีคนกระซิบเหมือนจะเล่นอะไรสักอย่าง
ให้ที่หนึ่งกับที่สุดท้ายโดน
โอเคขอบคุณมากนะครับผม
ยัง เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงทำโทษของเรานะครับที่2ร่วมครับมีนนทการ PJY KR พี่วีและพี่ต๋องครับผมและที่โหลของเราในวันนี้คือเฮ้ยไปไหนอ่ะมึงกลับมาก่อน
ตั้งใจ
กลับมาก่อนพี่โลมาก่อน
ทำโทษนิดเดียวไม่เจ็บหรอก
ที่โหลของเราครับในวันนี้ก็คือใจร้าว
ที่โหลต้องนั่งอย่างนี้เราต้องลุกขึ้นมาก่อนนั่งอยู่โซฟาคนเดียวเรามายืนอยู่ข้างหลัง
นอน
ขัด
นั่งขัดสมาธิครับ
ด้วย
นั่งขัดสมาธิแล้วมือเท้าเข่า
ยืดตัวตรงนิดยืดตัวตรงนิดนึง
อย่างนี้ยืดตัวตรง แล้วเราก็
ยิ้ม
ต้องทำหน้าแบบว่า
บทลงโทษของเรานะครับผม
ยัง
เนี่ยเรามีการเรียงลำดับใช่ไหมว่าใครได้ที่1ที่2ที่3ใช่ไหมครับคนที่ได้ที่โหลเนี่ยจะต้องนอนบนโซฟาคนแรกแล้วคนที่ได้อันดับถัดมาก็นอนทับไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะแล้วที่สองได้ สี่
เอาครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำโทษแล้วครับเดี๋ยวขอเชิญพี่วีก่อนเลยพี่วีจองที่เลยครับ
ผมจองตรงนี้ครับ
ตรงนี้แหละครับ
ผมเล็งแล้ว
ครับพี่ตองครับเชิญนะพี่ตองครับใจร้าวหนึ่งที่ โอ้ยบัฟตรงข้างหน้าแล้วบัฟ
ยา เหลือได้กูเถอะไอ้เหี้ย
เลยตามไปเลย
ตามไปเลย
ตามไปเลย
ทุกคน
เดี๋ยวผมขึ้นก่อน
มันมีอะไรจ้องผมอยู่ มันมีอะไรจ้องผมอยู่
แล้วผมที่หนึ่งนะครับอ่ะพร้อมคนสุดท้ายครับ
นิดเดียว
ค้างไว้1 นาที
นิดเดียว
นิดเดียวเอาไปนับได้1 นาที
กูเข้าใจ feel เด็ก13ติดถ้ำแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่วีอย่าขยับพี่วีอย่าขยับพี่อย่าขยับครับไม่เอาครับ ไอ้เหี้ยใครล้วงคอกูไอ้เหี้ย ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วอ้าวอย่ามีตก ไอ้เหี้ยใครหยิบตกกู ไอ้เหี้ย
เห็นเลยมือมันอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ไอ้สัตว์มันมีคนแพ้ล้วงนมกระตูดกูไอ้เหี้ย
ชิวชิวชิว
ครับแล้วจัดเทียร์ฮีโร่ครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ไอ้ที่ไม่มีใครวู้กูเลย
โอ้เอาเสียไม่ได้เหรอโอเค
ไอ้เหี้ยใครล้วงไว้สัตว์